เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน
มาเลย
มาทางนี้
ใช่ไหมหาของเร็ว
วันนี้ยังไม่เห็นหน้ามารวยเลย
กล้องมันก็ช่างจับหน้าแพทตอนแบบไอ้นี่ตลอดเลยเนาะ
วันนี้ยังไม่เจอหน้ามารวยเลยนะ
เมื่อเช้าไง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตัดเลยจ้า
ตัดเลยนะคุณพี่
มาจ้ะ
สวัสดีจ้า
อ้าว
เจ๊ได้เปล่า
อะไร
ทำไมเสียงมันเพราะจัง
วันนี้ นะคะได้เลิกงามยามดีเปิดรีวิว
แม่
เสื้อคอตตอนสาวอวบเกรดขึ้นห้างเฮ้ย
เวอร์วัง
เฮ้ยเกรดขึ้นห้างเลยเหรอ
เวอร์วัง
ไม่เวอร์ไปเนาะ
<laughs> อันนี้เรื่องจริงค่ะลูกค้า 3,500 บาทค่ะ
ต้นทุนประมาณ10 กว่าบาทเองนะ
ใช่ จะบอกว่า รีวิวล่าสุดปีที่แล้ว
เปิดสักหน่อยของลงเมื่อเช้าพี่แม่
ของเพิ่งมาใหม่เลยนะคะเดี๋ยวมาชมกัน
มาจ้าไปเลย
ป้ายเขียวนี่นะ
เอากระดิ่งให้หน่อยเบลเบล ติ๊ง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  มาเลยจ้า
มาดูกัน
เรามาดูกันเลย
ปรับกล้องกัน
ไม่ต้องปรับอย่างนี้เลยจ้ะ
ปรับให้มันเข้าใกล้นิดนึง ขอดูมุมหน่อยขอดูมุมหน่อย
นี่ เอาเลิกเอาชัย
ได้ ปรับลงหน่อยแล้วกันนะ รีวิวโพลีคะไซส์ไหมหรอ ทันไหมเนาะ ดันเปิดสาวอวบก่อน
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวจะเปิดให้นะลูกค้า
เดี๋ยวถ้ามีคน F รีวิวเร็วนะคะคุณพี่เห็นไหม
เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน
เนี่ยดูดีมินิมอลแบบ
เดี๋ยวขอโชว์ใกล้ๆหน่อย มองไม่เห็น
สะอาดมากแม่
ลูกค้าถามว่าตัวนี้ทำไมถึงเป็นเกรดขึ้นห้างเพราะว่างานเขาจะสะอาดใหม่นะคะ เนี่ยสะอาดใหม่เนี่ยงานปักนะคะ
จริงมันสวยนะแยกต้องแยกนะเธอดูดิ สีคือความละมุนนี ละมีมุน ละมุนนีนะคะ
3,500ใครรับตัวรีวิวส่งฟร
ฟรีไปีเลยจ้า คุ้มมากแม่
ตัวนี้จะเป็นงานคอตตอนนะคะมีลินินบ้างนะลูกค้า
พอหอมปากหอมคอนะลูกค้า
ใช่ 3,500 นะคะ45 โล220 ตัวบวกลบเหมือนเดิม งานปัก
น่ารักอ่ะดูดิสีแบบ ละมุนมากเลยอ่ะเธอต้องแยกเดี๋ยวถ่ายรูปนะ
รุ่นนี้คือจะขึ้นห้างได้เลย ง่ายๆ
ขึ้นห้างไลฟ์สดนะพี่นะพวกรุ่นนี้นะดูดิ
นี่เธอดูดิความคลุยคลายนี้
อุ้ย
ได้มาแต่ใด
ไหนขอดูหน่อยดิ พี่มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม
คลายมากเลยอ่ะ
ใส่แล้วแบบอุ้ยคุณเนย
อุ้ย ใส่แล้วไปไหนดีอ่ะ
ไฮโซไฮโซค่ะแม่จ๋าไม่ไหวสวยไม่ไหว
ไปเที่ยวได้เลย
ถ้าคัตตอนแบบเนี้ยใส่เย็นนะดูดิ
ใช
ไซส์เริ่ม
่
L นะอุ้ยคุณพี่สวยจังเลย
เนี่ย เดี๋ยวนะ
ความกรุยความกรายนะจ๊ะ ฉันลองหารให้ลูกค้าประมาณ220ใช่ไหม
อืม
3,500 หาร220ต้นทุน15 บาทได้งานเกรด A ขายได้ทั้งลูกเลยพี่รุ่นนี้นะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะคะเกรด
ใช่
A เกรดขึ้นห้างไปเลยจ้ะ
สวยนะบอกเลย
เนาะ
นานๆรีวิวที
ค่ะ
รีวิวปีละครั้งแต่ขายได้แบบ
หูตลอดทั้งปีทั้งชาติโอ้โหดูดิ
ใช่ คือของมาเยอะมากนะคะ
ความอลังอุ้ยน่ารักเธอจะต้องทำไอ้นี่คลิป
รอบเนี้ย ไม่งั้นไม่รีวิวนะรอบนี้มีประมาณ30ลูก
โอ้ my god ลงสดๆเมื่อเช้าเลยจ้า
<laughs> ใช่
อุ้ยดูดิสีแบบ ไลฟ์สดพี่ตัวละ100ไปเลย
ใช่
สีอันนี้มันเด่นอ่ะมันโดดเด่น
เนาะตัวละ100ตัวละ100อ่ะแต่ไปรีดนิดนึงนะ
ใครเหมาทักมาเนาะ
เหมาก็มีราคาน่ารักให้อีกนะคะลูกเดียวก็คือได้ราคาส่งแล้วนะ
ใช่ปกติเขาขายกันแพงนะคอตตอนนะ
อุ้ยคอตตอนเป็นอะไรที่แพงมากนะคะแล้วก็บางโกดังเลิกขายไปเพราะว่าต้นทุนสูง
ใช่
แต่เราอ่ะก็สู้อ่ะพี่
อันนี้คือเขียนว่าคอตตอนเลย
สู้เพื่อลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเรายังขายอยู่นะคะแล้วเราก็ไม่อาจขึ้นราคาไหวนะ
ใช่
เราจะเป็นเดอะแบกไปเอง
อุ้ยวินเทจอ่ะชอบอ่ะ
วินเทจวินไฟ
เนี่ย
วินเทจ
มินิมอลเอยอะไรเอยออกทุกแนวเลยอ่ะ สวยนะป้ายเนี้ย
ของสะอาด
ใช่งานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยอันนี้ผ้าอะไรลินินปะ
มินิมอล
ลินินปะหรือว่าอะไร คอตตอน100ให้ลูกค้าดูก่อนใกล้ๆก่อน อ่ะลูกค้าให้ดูใกล้ๆแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะตัวนี้ลินิน 100% สะอาดไม่ต้องห่วง ลินิน100
ดูดิสวยมาก
แล้วตัวนี้เป็นคอตตอน100คอตตอน100ลินิน100นะคะ เห็นไหม ผ้าดีเนื้อผ้าดีสวยสะอาด
สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า ฉันจับผ้าให้
ร้อนมากเลยเนาะฉัน
อุ้ยเธอ จะคือปังหลาย สาว
สด สีสดผ้าสะอาด
สีสดงดงามอ่ะ
เออก็สวยนะดูดิ
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเยอะ อุ้ยเชิ้ต
โอ้โห ดูดิ ขนาดกลับด้านยังสวยเลย
ลูกค้าเอาไปคัดส่งตัวละ40 บาทนะเนี่ยราคาส่งนะแบบทำรีแพ็คอะเนาะ
อันรีดเลยอ่ะทำรีแพ็คตัวละ50
คนนั้นไง
ลูกค้าคนนั้นไงที่เอาพอลีทำรีแพ็คตัวละ80อ่ะ
<laughs> มีคนนึงอ่ะเอาไปทำรีแพ็คเขาบอกว่าเขาส่งตัวละ 40เธอ
ได้เฉยนะพี่ก็
ขั้นต่ำ100 ตัวนะ
หรอ
ขั้นต่ำ100 ตัวตัวละ 40 เธอ
ออสเตรเลียนะเนี่ย น่าจะเย็นสบายดีโอ้ยลม
ก็ลูกคุณป้าที่ชอบซื้อพอดีเราที่ไปส่งตัวละ80เนี่ย
ใช่ อันนั้นเขาคัดไซส์โดยเฉพาะไงว่าต้องไซส์หน้าอกเท่าไหร่ขึ้นไป
ตัวนี้น่ารัก ต้นทุนมันแค่15 บาทคุณพี่
ใช่
ยังไงก็กำไรคือขายได้แทบทั้งลูกเลยเนาะ
อะไรเธอมันทะลุออกมา
สีคือมินิมอลอะไรวะเนี่ยดูดิเธอ
ตา
คือลูกค้าคนหนึ่งที่ฉันบอกอ่ะเขาไปคัดส่งขั้นต่ำ100 ตัว กระสอบหนึ่งอ่ะ
มีถึง 4X เลยนะเนี่ย
100 ตัว 4,000 แล้ว200 กว่าตัวกำไรครึ่ง
เกินเท่าตัวนะกำไรเกินเท่าตัวนะพี่นะ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากนะ
แค่ไม่ต้องคัดเช็คเลยอ่ะ
รุ่นเนี้ยใช่ใช่มันจะเป็น ก็คือราคา สูงกว่ารุ่นอื่นหน่อยนึงแต่คุณภาพก็ตามราคา
ดีกว่า
น่ารักอะดูดิ
ดีกว่านะจ๊ะ
ใช่
โอ้โห ลายสกอตมีหมดนะจ๊ะสาว
ผ้าเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ดูค่ะคุณพี่น่ารักเนาะ
อืม
โอ้โหยกลาย
ดู อ่ะให้ดูมาค่ะ
อ่ะเธอลงเลย
เนี่ย
ผ้าเป็นชิ้นเป็นอัน
เนี่ยเซตเนี่ยได้หมดเลยเนี่ย เซตดอกเนี่ย
เดี๋ยวต้องแยกเซตนะถ่ายรูปลูกค้าอาจจะเห็นอย่างเงี้ยคือเห็นไม่ชัดเจนนะคะโอ้โหเธอสีละมุนมากอ่ะ
ผ้าเป็นชิ้นเป็นอันเป็น
คุณพี่ปาดลาย
summer summer
ดูดิ ผู้ดีมาก
วางดอกดอกเนี้ยมันสวยจริง
เป็นแบบว่าเนาะ อย่างว่าแหละ
โอ้โหมี body glove ด้วย
ขายในห้างได้เลยสบายสบายจ้า
แบบนี้ก็มีเยอะเนาะเซตเหมือน
ใช่ โอ้ยปากอีกแล้วจ้าคุณพี่
ใครที่ชอบแบบสะอาดสะอาดแนะนำเลยนะคะ
ใครที่ไม่อยากลุ้นไม่อยากปวดหัวมือใหม่เริ่มต้น
ใช่
ไม่รู้จะขายอะไร
ใช่
อย่าเพิ่งไปเล่นเกรด B อย่าเพิ่งไปเล่นราคาถูกนะพี่เพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยแล้วอ่ะไม่แพงนะ ตกตัวหนึ่งแค่15 บาทเองพี่ได้งานเกรด A ขายได้ทั้งลูก ไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ย ปวดหัว
ใช่
แล้วจะ กลัวฮะ
<laughs>
จัดไหมพี่ 3,500 ของผู้หญิง อ๋ออุ้
โอ้ยแม่ค้าชมแม่ค้าสวยไม่ได้ชมของ
ย
อุ้ยสู
อ๋อ ตาย
<laughs> ลูกค้า
สวยอยู่ดีสวย
แกล้งชมเผื่อจะลดให้
อ๋ออุ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ทำไมลูกค้าเป็นคนแบบนี้
เหมือนเราเลยเนาะ
<laughs>
พี่เห็นผีพี่ ดูลูกค้าดูดิ
อุ้ยเป็นมินิเดรสอ่ะ
เนาะ ข้าราชการ ไม่มันเป็นเสื้อทรงยาวค่ะพี่ใช
อื่ ม
ฮาวายอ่ะกำลังหาฮาวายใส่เลยอ่ะ
คือมันเป็นเกรดเอไงขายได้แค่ทั้งลูกเลยพวกเนี้ย
ลูกค้า
อุ้ยดูดิเชิ้ตลายเสือแม่เสือสาวพราวเสน่ห์ ไม่อยากเป็นเสือแล้วอยากเป็นเหยื่อให้เธอขย้ำ พูดเองกดเองจ้ะ
นี่ พูดมา โอ้ยใหม่มากดูความใหม่ดิเธอ
ใหม่จริง ค่ะ
ใหม่สดแบบ
สวยสดงดงามอ่ะเนาะ
อืม คือไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะน่ะ
รีดอย่างเดียวเลยอ่ะพี่รุ่นเนี้ยต้องทำอะไรเยอะรีดอย่างเดียว เป็นรุ่นสำหรับคนมือใหม่เริ่มขายนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมันจะน้อยเห็นไหมพี่
โอ้โหเชิ้ตสวยว่ะ
โอ้หมุนซ้ายหมุนขวานะคะสวยไปหมด
อุ้ยน่ารักอะดูดิ
เนาะ
เออ
เนี่ยเหรอ ขอโทษนะคะคุณพี่
หนูเหรอคุยกับหนูปะเนี่ย
อ่ะไม่ใช่เขาจะขอดูหน่อย โทษนะจ๊ะพี่ ผ้าเลยอนเหรอ ไม่มีอ่ะ ระยอง ระยอง
ฮาวายเปล่า
ฮาวายเหรอ
เรื่องนี้น่ารักมากเลย
เนี่ยแหละเนี่ยรุ่นเนี้ยเนี่ย มีโพลีงานเลย2,200อ่ะ ต้นทุนไม่ถึง10 บาท โอ้โหสีม่วงก็แบบ งามงามแต่แต่งามปะล่ำ
โอ้โหเสื้อคลุม
สวยนะ
ปะเหลืองามขนาด
เสื้อคลุมเนี่ย <laughs> เสื้อคลุม มาละอู้กำเมืองละล่าสุด
เราพูดหลายภาษา
<laughs> ล่าสุดอู้แล้วเด้อ
อุ้ยเธอ
อู้แล้วเด้อ
ทำไมกระสอบนี้คือปังวะ
ปังนะเอาจริง
พี่ คือปักนะเธอโชว์หน่อยดิตัวนี้
ปัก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 
โพลีคาไซส์ไง
สวยนะเนี่ย
อืม ลีนะตัวนี้เชิ้ตลี
โพลีผ้าบางพี่ขายง่ายมีเชิ้ตแต่เชิ้ตน้อยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบเชิ้ต
ขาหลับเปล่าวะเธอ อ๋อ
คอมเมนต์มันไม่ขึ้น วันนี้ฉันไลฟ์สดไม่มีคอมเมนต์เลยนะวันนี้คอมเมนต์
อย่าว่าแต่คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามีคนเข้ามาดูหรือเปล่า ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรเราไลฟ์ไป เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดูย้อนหลัง
งานสะอาดลูกค้าสั่งซ้ำเยอะพี่ถ้าเป็นคลาสไซส์โพเลีย
ซื้อไปอีกเลยพี่
เออดูดิ
เมื่อวานซื้อไป2วันนี้ก็ซื้อไปอีกสัก5ลูก
อุ้ยไปพออุ้ย
มันจะได้มีเยอะๆให้เปิดวันละลูกอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้สวยจังเลยอ่ะ
<laughs>
น่ารักมากเลยเนาะ
ด้วย
พี่
เจอคู่
หุ่นหนูเหมือนตู้เย็นไหม สูงกว่าเสากิโลเมตรนิดนึงนะ
สวย
ไปทะลงทะเลอ่ะเนาะ มาลูกค้า 3,500 200 กว่าตัวเลยนะ
ตกตัว15 บาทเอง ใช่
15 บาท
พี่จะไปขายเท่าไหร่พี่ก็107 108ใช่45 โล โอ
เฮ้ย
้ย
นี่รีวิวจริง
ดวงดีจัง
ซักแล้วเหรอซักยังน่ะเห็นปะจริงมันต้องซักมันต้องรีดนะ
คุ้มนะ
โอ้
โอ้ยร้อยกำไร
กำไรบานเอาเงินไปเก็บไว้ไหนนี่
ดีแล้วเพราะว่าเราก็เสียเวลาซักเวลารีดไง
ก็ใช่แหละ
รีดง่ายๆ เนี่ยตัวนี้ก็สวยเธอ
เห็นปะ
อยากไปทะเลนะ
บางคนก็ขายกันเป็นตัวละ100นู่นนะต้นทุนมันเท่าไหร่เองนั่นน่ะ
จะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล
20
นี่ไงใส่ข้างในเป็นใส่ตัวนี้
หนังเรือโลกเลดำดูปะการัง
เห็นไหมต้นทุน 20ขายตัวละ 100 นี่
ดูความ
อ๋อหัดขายอย่างเงี้ยเหรอพี่ อ๋อ
อืม
ขายแถวไหนพี่
เอา
อ๋อเมื่อกี้ก็ไปมาคือต้นไม้
ต้องกลับมาจากสนามหลวงเมื่อกี้
แต่เราก็ลูกค้าเราอยู่นั่นหมดเยอะแล้วเนี่ย
แต่พี่ลูกค้าหนูตรงนั้นเยอะนะ หลายคนนะ
ลูกค้าหนูนำหลวงสองเยอะ กับตลาดนกฮูก
อ๋อ อ๋อ ลูกใหญ่อ๋อลูก100 โล
อ๋อ
อืม
พวกงานญี่ปุ่นน่าจะแบบ เสียเยอะ
อืม อุ้ย
เฮ้ยทำไม100 โลมันได้น้อยจัง
ไม่ถูกจังเลยวะ
ทำไมมันน้อยอะแต่ว่ามันเสียครึ่งนึงก็ไม่โอเค
โอ้
เสียเยอะเนาะ
เคยเหรอ
ขายไปทำบุญไป
ไม่
อ๋อ
ใช่ใช่
ไม่เห็นกันไงพี่
ไม่ได้สนใจไง
อ่าเข้าใจ
ไม่ได้โฟกัส
อืม
ไม่เป็นไรดวงเราอาจจะเพิ่งสมพงกันตอนนี้
ดวงเราถูกกันไง ดวงเราถูกกัน
ก็เหมือนลูกค้าที่มาเอา
ใช่ใช่ถ้าพวกแบรนด์ญี่ปุ่นไง
พวกงานญี่ปุ่น มันจะอย่าง
แบรนด์อเมริกาไง
แบรนด์อเมริกาไง
อืม
ใช่เห็นจนเบื่อเลย
<laughs> แบรนด์อเมริกา
มันแบรนด์
ดูดิ
แล้วแต่เฉพาะ
ดูป้ายดิ
แล้วแต่คนชอบ
ใช่
เปิด9 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นค่ะ เปิดทุกวันหยุดแค่วันหวยออก เนี่ย
<laughs>
ลุ้นหวย
อาชีพเสริม
อาชีพหลักซื้อ
อาชีพหลัก
ซื้อหวย
ซื้อหวย
หึ
ใช่โทรมาถามก็ได้
อะไรนะ
อะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ
อืม พี่เจนคิดราคาเลยค่ะ คิดราคาให้หน่อยราคาทั้งหมดเท่าไหร่ ดูดิน่ารักนะเห็นปะ
เชิ้ตอะไรอะไร อ๋อ 5,500 เชิ้ตเกรด A 5,500 หูดเอาไปอะไร
ลดนะคะพี่ขอ พี่เอ้ยโทษทีนะลูกค้าหน้าร้านก็
ลดให้พี่เขาไป300ก็ได้
ลูกค้าหน้าร้านก็เข้า ไลฟ์สด
11,400
เอาจริงนะพี่ถ้าพี่มีร้านอะ
สแกนกสิกรได้เลยพี่เจน
แขวนอะตัวละ50 50 50
อะไร
อ๋อ
โอนไปไหนอ่ะ
ลดราคา เอา เนี่ยเอาเงินสดให้กัน
ลดให้พี่เขาไปก็ได้
อ๋อโอนยอดเต็มมันก็ทอน
เอาเหรอ อ๋อ ในเก๊มีไหมอ่ะ
มี ทอนเท่าไหร่พี่แจ๊คของพี่เขาโอนเท่าไหร่
พี่โอนไวก็ขอให้ขายไวนะคะพี่ เอาเหรอ
ขายรถยนต์เปิดแต่รถยนต์
อ๋อ อันนี้อาชีพเสริม
ชอบสร้างซื้อไปใส่
อ๋อเหรอ
เอา
ให้จริงๆมันซื้อไป
โอ้โห อันไหนไม่ใส่ก็ไปขายสิเนาะ
ใช่
ใจคุณได้
ไม่ใช่มันเลือกมันชอบมันก็เอาขึ้น
เหรอ
อ๋อ
แล้วสรุปแล้วก็แล้วที่เหลือก็ที่ไม่ใส่ก็ไปขาย
ใช่ ดี
ดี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 
แต่ยัง
ลดให้ลดให้ปะ
ลดเรื่องคนเกิน
ลดให้
ลดให้
เอ
ให้ดีนะพี่น้ำ
นี่
มี
มีแต่
เดี๋ยว
ไหม
ว่า
ก่อน
พี่เจนน้ำ
ขาดแก้ว
ขาดแก้วนี่ให้น้องไปเอาแก้วใช่ฉันจะไปแมคโคร
เธอต้องซื้อเป็นเครือกระดาษ แล้วก็
โกดังนู้นนะ
อยู่
ของเย็นตู้เย็น ไม่มันใส่น้ำแข็งไว้
อ๋อเป็นแบบแช่
อ๋อ
อ๋อ
กินด้วยใช่ไหม
เป็นแบบ
ไอเรารู้เราก็เอากระติกเล็กไปกระติกจะอยู่ในรถเอาไปตัก
สับ
เมื่อก่อนก็ทำงั้นแหละตอนนี้ซื้อตู้เอา
ซื้อนี่ไงพี่ซื้อแบบ
รถบอกนะเนี่ยอันนี้ก็ขายเขาขายรถยนต์
ลีอ๋อ
อันนี้ขายรถยนต์
รถอะไรอ่ะ
มันเป็นรถมือสอง
ฝากขายด้วยได้ปะ
<laughs>
ซื้อเข้าแล้วมันซื้อเข้าเลย
หรอเออดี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  อุ๊ยสวยอะปีกค้างคาว
สวยทุกตัวเลยเนี่ยจับไปสวยหมดเลยอ่ะเธอฉัน
หาไม่มีใครรับหรอ มัวแต่ฝอยอะเนาะ
ลูกค้าหน้าร้านคุยยาวเลยอ่ะ
อุ้ย Forever ตัวนี้แบบใส่เย็นดีอะมุกอะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ ราคา 3,500 จ้า อุ้ยมีพ
โอ้เชิ้ตสวี่ยมาก
สุภานีรับรีวิวขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพี่กราบเบญจังค่ะประดิษฐ์
<laughs> สวยนะคะพี่สวยสวย
คนขายก็สวยนะ
ลูกค้าชมบอกว่าเผื่อจะลดให้วะ
โอ้ลูกค้าชมว่าสวยลดไปได้300
ลดแล้ว
บ้ายอด้วย
ไม่หรอก รู้ป่ะเมื่อวานพี่เขามาซื้อทั้งหมดอ่ะ
มาซื้อแล้ว
อุ้ย
สี่
ห้า พี่เขาเอาไปแล้วตอนเช้าลูกหนึ่งแล้วก็มาเอาอีกตอนเย็น
สอง
เท่าไหร่วะทั้งหมดอ่ะ
แล้วก็
หลายกระสอบอ่ะแล้ววันนี้มาอีกอ่ะ
สี่กระสอบทั้งหมดสี่กระสอบวันนี้มาอีก
วันนี้มาอีก3
อุ้ยมีสปงสต็อก
2 วัน7กระสอบ
อุ้ยขายดีลูกค้าขายด
ก็เลยลดเขาไปไง เลยลดเขาไปพี่
ี เออ
2วันมา7 กระสอบเนี่ย
ผ้าคือดีมากเลยของล็อตนี้คือ สวยอ่ะ ต้องขอคนขายสาวอวบนะคะ ไซส์เห็นใหญ่สุด 3X 4X เลยนะพี่นะ
ใสสาวอวบสาวอึม
ส่งโอ้โห ไม่กอช อะไรกระดุมยังอยู่จ้าพี่จ๋า
นี่ไงรวยเธอ
นี่ดูดิ
รวย
เธอ
โอเค
ฉันเพิ่งเห็นหน้ามันนะ
โชว์หน้า
ดูพี่สวยมากตัวนี้เหมาะกับ summer นี้เลย
เนาะ
อะไรยังอยู่เนี่ย
ผ้ามันบางอะมัน cotton แล้วผ้ามันบางคุณพี่มันใส่สบายไม่ร้อนนะคะเห็นไหม
summer ซัมใจ บางตัวเป็น cotton ผสมลินินนะพี่
เนาะ
จริงๆอ่านพยายามอ่านเนี่ยดูดิ
เบนเข้าได้ปะ
พยายามอ่านป้ายหลายตัวแล้ว
หูกระจกรถ
งานใหม่งานแบบ โอ้โห
โอ้โหเธอป้ายห้อยอีกแล้ว วางแล้วโอ้ยสวย
แบบนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยว
ให้เธอก่อน
สวยมากค่ะ
เธอใส่ดูดิ
ได้หลายบาทมากเลยนะอย่างเงี้ยเนาะ
สวย
เออตัวนี้ก็สวยเธอ
สวยเหมือนเซนนี่เลยอ่ะ
ใส่ให้ลูกค้าดูสิ
พี่สวยอย่างนี้นะคะเวลาเราไป
คือจริงๆอ่ะ
summer เนาะ
จริงๆมันจะมีเสื้อคลุมแบบเนี้ยติดมาแล้วคื
พี่ใครยืนพี่มองเห็นปะ
อมันสวยมากนะเสื้อคลุม
เนาะ อันนี้คือเราอะทำราคาได้เลยนะคุณพี่โฟกัสใกล้ๆจับราคาไปเลยจ้ะ
เสื้อคลุม
จะใส่ให้ดูนะ
แหมลูกค้าบางคนบอกว่า เสื้อคลุม
มันมีเสื้อคลุมติดก็อย่าไปซีเรียสมันคือมันแบบ
มันมีเสื้อคลุมแต่คือเสื้อคลุมคือสวยค่ะ
คือมันขายได้มันจับราคาได้คุณพี่
เสื้อคลุมแบบสวยๆสับๆ
ขออภัยในความกางเกงสีส้ม เนี่ยพี่ดูอะ
เออมันก็เอาไปคลุมแบบคุณนายเนาะกล้องมองเห็นไหมพี่เจน
สวยไหม เนาะ ค่าแชร์งวดนี้
<laughs> รับแล้วรับแล้ว
รับแล้วค่ะ
ลมแรงพี่
คือเราอะไม่ได้เปิดรีวิวแบบเป็นปีเลยเหรอเธอ
ก็ปีที่แล้วล่าสุด
อู้ตายละทำไมโหดจังเลยอะ
ใน
ลูกค้าเหมาเยอะนะคะรุ่นนี้สำหรับคนไลฟ์สดสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่หรือสำหรับใครที่ต้องการขายในห้างนะพี่นะ
เอาง่ายๆเลยเนาะใหม่เนาะ
เกรดขึ้นห้างของจริง สะอาดนี่ยังไม่เจอตัวเสียเลยเนี่ย
ใหม่นะ
ใช่ใช่
จับผ้าคือแบบโอ้โห
ผ้าแบบใหม่อ่ะ ขนาดที่พวก
รู้เลยมันยังใหม่อยู่
ลูกค้ามานั่งลูกค้ายังบอกเลย
อันนี้ดูดิป้ายห้อย
เมื่อกี้ลูกค้าที่มานั่งอ่ะมานั่งคุยเมื่อกี้นะ
ไม่เห็นไหม
เขาไม่ได้ขายงานผู้หญิงไงเธอเขาขายเสื้อผู้ชาย
เขายังชมเลยอ่ะ
เขาเห็นเขายังบอกว่าเออใหม่เลยอ่ะ จริง
โอ้โหดูดิ นี่ก็เสื้อคลุมแต่คือแบบ
เขา
อันไหนหัววะเธอ
เนี่ยมัน
อ๋อนี่ไงใครจะว่าสีดำแต่ก็ดำสวยนะจ๊ะอ่ะสวยไหมสีดำ
จริงๆ เป็นเสื้อคลุม
เออมันเป็นเสื้อคลุมแบบนั้น
อย่างเงี้ยคุณพี่แบบคุณนายอ่ะเนาะ
เออ
นะ
บางคนบอกว่าเอ้ยมีเสื้อคลุม
ข้างหลังก็เป็นปักด้วยนี่เธอใช่ไหม
ปักทั้งตัวเลย
โอ้โห พี่เอ้ยถ้าใครเจอก็ ไปคัดไปแยกทำราคานะจ๊ะพี่จ๋า
เชิ้ตสวยๆคือเชิ้ตอะสวยนะพี่ คือเชิ้ตสวยนะเชิ้ตปักนะ ดูนะคะดูใกล้ๆนะคะสวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ
นี่ก็น่ารัก
เนี่ย น่ารัก แล้วเธอ
อะไร
เสื้อคลุม
ใส่ให้ลูกค้าดูเหรอ
<laughs> มันใส่ง่ายไง
ดูหางไอ้รวยจะเข้าไปอยู่ในพัดลมแล้วอ่ะ
ไอ้รวยที่แบบ
ที่ปัด
รวยน้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย อุ้ยพี่
ไม่ออกนะเนี่ยไม่ออกนะเนี่ย
คือสวยอ่ะเธอแล้วแบบมีเชือกอ่ะดูดิ
คือบางคนมองว่าเฮ้ยเป็นเสื้อคลุม
นี่ตัวนี้ก็สวยเธอดู
เนาะ
คือใส่คลุมแบบน่ารักน่ารักได้เลย
ดีมากเลยนะ ฮาเล่แกล้งพี่นะลูก
นี่
อะไรฮะ
เดี๋ยวคุณแม่ตีนะ
คุณแม่
มามีนะมามีนะเนี่ย
มามี มุกจัดการเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวหมามีจัดการนะ
นี่จ้าคุณพี่แม่เสือสาว
โอ้เสือวะ
ไม่อยากเป็นเหยื่อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่อยากเป็นเสืออยากเป็นเหยื่อ
ผิดอีกแล้ว
อีกแล้วนี่คือผิดอีกแล้ว
ผิดอีกแล้ว ผิดอีกแล้ว
ถ้าไม่ผิดนี่ตัวปลอมนะนี่
เนี่ยพี่เชิ้ตเนี่ยยี่ห้อลีนะแบรนด์ลีเนี่ยสวยนะใส่ทำงานนะออฟฟิศฟงออฟฟิศเนี่ยสวยเลย
ไปคัดหัวแล้ว ฮาเล่มาช่วยแม่ขายของเร็วมา สวัสดีครับพี่ๆผมชื่อฮาเล่ครับ
อย่ายุ่งกับพ่อแม่
ไปได้แล้ว
<laughs> ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย ทำไมแม่ดันผมนี้คะ
เนี่ย นี่ก็ลายเสือ
ฮาเล่ชอบแกล้งอ่ะ
มันมองหานะมันมองหานะพี่เจนใช่ปะ
มันอยากเล่นชื่อหนูป้ามันอยากเล่น มันอยากเล่นไงมันหมาเด็กอ่ะ
ใครจะเล่นกับเธอ เธอดื้อ
หนูตัวใหญ่อ่ะลูกแม่เอ้ย ซิมบ้าก็น่าสงสารเนาะลูกตกตลอด
เหรอ
เดี๋ยวเองอ่ะ
จริงเหรอเธอ
จริง
อุ๊ย
สวย
ลูกของแม่
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว ทิชชู่เลยทิชชู่ซับ
มาหาคุณแม่
ดีนะ
สวยอ่ะ
น่ารักเลย
ถึง 3x 4x นะคะคุณพี่
ใหญ่นะโอเวอร์
นี่เป็นปักแบบ
เนี่ย มินิมอลมากเลย
มอนนะจ๊ะ
คา
เนี่ยสีดำแบบฉลุ
เฟ่
เนาะ
นะเนี่ยฉลุทั้งตัวนะเนี่ย
ดูดิ มินิมอล
สวยพี่
อยู่ไหนเลย
นี่ไงอยู่ตรงกระสอบ
แต่ว่าเราเสียบไมค์เนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงรบกวนรอบข้างใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
เลยไม่ได้ยินลูกค้าพูดเมื่อกี้เลยเนาะเสียดายให้สัมภาษณ์ไมค์สัมภาษณ์ลูกค้าดิ
นะ
ค้าบอกซื้อไปเปิดมาทั้งกระสอบเสีย2ตัวเป็นไปได้ยังไงไม่เคยเจอ
เขาก็เลยพาเพื่อนกลับมาซื้ออีก
ใช่
ส่วนใหญ่อะโกดังเราจะเป็นการแนะนำปากต่อปากนะคุณพี่ เราถึงอยู่ได้มา888 ปีนะคะ
นี่เจ้ายุบมุกเลยเหรอ
ใช่
อายุฉันนี่พันปีนะเธอ
โอ้ยเธอกินเด็กเหรอ
พันปีหมื่นปีหมื่นหมื่นป
เธอกินเด็กอะดิ
ีใช่หมูกินเด็ก
อมตะเชีย
ใช่ไง
เด็กเป็นอมตะ
เธอจะรู้อะไรล่ะแพตตี้
แต่พี่ได้คุยกับฉันไม่ใช่แบบนี้นะ
มาริน
เฮ้ย สวย
แฟนเธอก็เด็กนะมุกกี้
ใช่ ฉันคบเด็กนะ ปล่อยไปไหนก็ ปล่อยไปยังไงอะ ไม่ได้
อ๋ออยากหาป๊าป๊า อยากหาป๊าป๊าครับ
ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะจ๊ะรุ่นนี้มาเยอะจ้ะ
โอ้โหมีสกอตด้วยใครซื้อเยอะๆ10 ลูกขึ้นไปพี่ทักมานะเดี๋ยวใครให้ราคาพิเศษนะอะไรมาคาดกันโอ้ย
นี่ทำฟุตบอลให้
เอาฟุตบอลเหรอนั่นน่ะ
ฟุตบอลแต่ผ้าเธอไม่รู้แล้วว่า
Engineer
engineer เขาทำได้ทุกอย่าง นี่ยังไม่เป็นทางการถ้าลองเป็นทางการดิ ของเล่นเยอะกว่านี้อีก
Engineer สวยอ่ะ สวยทุกตัวเลยครับ
ผ้าสะอาดเนาะ ผ้าใหม่เป็นชิ้นเป็นอันเป็น
เนาะถ้าเป็นชิ้นเป็นอันนะ
ที่ใคร
อ๋อนักฟุตบอลเหรอ
รับรีวิว
ส่งฟรีจ้าคุณพี่รีวิวส่งฟรีจ้า
ได้มาเถอะอ่ะ
คุณพี่ใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครถ่ายรูป ภาพนิ่งให้ชมนะจ๊ะรุ่นนี้บอกเลยขายดีมากนะคะคุณพี่ไม่เชื่อให้ลองสั่งขายดีจริงๆจ้ะ